สวัสสวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมทักนะครับ ใน Channel ILove Openworlds นะครับ วันนี้เรายังอยู่ในเกม Cyberpunk นะครับ สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นะฮะสำหรับวันนี้นี่เราจะเอาเทคนิคมาฝากกันนะครับ ก็คือการไปเอาปืนเทพนะครับ ปืนลูกซองระดับเทพเลยนะครับ แล้วก็แถมด้วยเดี๋ยวเทคนิคของการ craft นะครับ แล้วก็จะไปเอาชุดนะครับ อีก สอง อันนะฮะวันนี้นะครับผมที่ทำอย่างนี้เพราะเดี๋ยวผมกลัวคลิปมันยาวเกินไปนะครับ ตอนแรกกะว่าจะทำแค่ลูกซองกับวิธี craft อย่างเดียว แต่ผมว่าเอ๊ะเดี๋ยวมัน เอ่อจะจะน้อยไปนะครับ <laughs> อ่าคนที่เข้ามาดูคลิปจะโอ้โหอะไรพูดอะไรเยอะแยะนะครับ ก็เลยแบบอ่าอาแถมให้ไปละกันนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันจากนะครับ ลูกซองเทพก่อนนะครับ ปืนลูกซองเทพอันนี้นะครับ มันที่เราจะไปเอาอ่ะ มันจะเป็นแค่ใบ craft นะครับ ต้องมีของก่อนนะนะครับ แล้วก็จำเป็นจะต้องมีเงื่อนไขดังนี้ด้วย เดี๋ยวเรามาดูพิกัดกันก่อนเลยนะครับผม นี่ครับ ให้ไปที่เขตวัดสันนะครับ มันจะอยู่ในเขตวัดสันนะครับ เป็นท่าเรือนะครับ สามารถ warp มาได้นะครับ มีจุด warp อยู่ด้านหน้าเลยนะครับ แล้วก็ mark ข้างบนตรงนี้ครับ มันจะ mark ได้จุดเดียวนะ แต่ตำแหน่งที่เราจะไปเอามันก็อยู่ตรงนั้นแหละนะครับ ทีนี้นะครับ อย่างที่ผมบอกครับ มันมีเงื่อนไขนะครับ ที่คุณจะไปเอานะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับ คุณต้องมีขา double jump ก่อนนะครับ เพราะมันต้องใช้กระโดดนะครับจำเป็นต้องมีอันนี้นะครับจำเป็นมาก ไม่มีไม่ได้นะครับ อันแรกนะครับ และอันที่สองนะครับ คุณจำเป็นจะต้องจบเกมก่อนนะครับ จบเกมจนมันโหลดมาใหม่แล้วนะครับ ถ้าคุณยังไม่จบเกมอ่ะ มันจะเข้าไปเอาแล้วมันจะเอาใบ craft ไม่ได้นะครับ มันจะเป็นแค่กล่องที่เราเปิดไม่ได้เฉยๆนะครับ อันนี้จำเป็นนะครับ แล้วถามว่า เอ้ย เราจบเกมแล้วมันจะยังไง จะเอาไปทำไมปืนใช่ไหมครับ จริง ๆ แล้วนะครับ เกมนี้มันมีฉากจบหลายแบบ ซึ่งพอเราจบแล้วนะครับ มันจะย้อนกลับมาให้ก่อนที่เราจะเข้าไปคุยกับผู้หญิงคนหนึ่งแล้วกัน ผมจะไม่ spoil เยอะ และมันจะทำให้เราสามารถเลือกตอนจบที่เหลือได้อีก เพราะฉะนั้นเนี่ย ปืนน่ะยังไงได้ใช้แน่ ถ้าอยากจบครบ หกเจ็ด แบบตามที่เขาว่าเอาไว้นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เล่นตัวใหม่อยู่นะครับ ตอนตัวที่ผมเล่นตอนนี้เป็นออฟฟิศใช่ไหม ตอนนี้ผมเล่นใหม่ละ เป็นอ่าเด็กเดินถนนนะครับ เด็กแว้นนั่นแหละนะครับ ก็เดี๋ยวเวลาทำคลิปทำอะไรจะได้เริ่มทำจากคนที่มีเลเวลน้อยๆดูนะครับ หลายๆคนที่ถามมาจะได้แบบโอเคแหละเนาะ จะได้แบบเออเข้าใจว่าเออเจอปัญหาอะไรนะครับ โอเค เมื่อเข้าใจตรงกันแล้วนะครับ ก็ไปเอากันเลยครับ พอมาจากจุดวาร์ปนะครับ ให้คุณเดินมานะครับ แล้วก็ลองก่อนนะครับ ลองก่อนเลี้ยวขวานะครับ เลี้ยวขวามานะฮะ จากนั้นครับมองทางซ้ายครับ ถ้าเจอประตูเปิดอยู่นะครับ ให้เดินเข้าไปเลยครับ นี่ครับ แล้วมันจะเตือนเป็นพื้นที่ศัตรูครับ ก็หลบๆเอานะครับ จากนั้นครับมองที่บันไดนะครับ เป้าหมายของเราคือเรือโดยสารนะครับ ให้เราเดินขึ้นบันไดไปครับ เดินขึ้นไปครับ เดินขึ้นไป แล้วก็เลี้ยวซ้ายครับ หันไปมองซ้ายมองขวาก่อนนะ <laughs> โอเค เลี้ยวซ้ายครับ มาที่ท้ายเรือจะเจอโซฟาครับ และตรงนี้จะเป็นประตูครับ กดเปิดเรียบร้อยครับ และเราจะมีของมากมายนะครับ โอ้ ของแบบเพียบเลยครับ ห้องนี้นะครับ และมันจะนี่ครับ จะมีกล่องของอาราสกะนะครับ เป็นใบคราฟป่าป่าจิ้งจงนะครับ ปืนป่าจิ้งจง แล้วก็มีปืนอื่นๆอีกเยอะนะครับ ตรงนี้ผมแนะนำให้ทำน้ำหนักเบาๆไว้นะครับ เพื่อเราจะมาเก็บปืนทุกอันไปเลยนะครับ ถามว่าทำไมต้องเก็บปืนทุกอันนะครับ เพราะว่ามันจะมีผลกับการคราฟนะฮะ เดี๋ยวจะจะมีผลยังไงเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ อ่ะ คราวนี้สำหรับคนที่เข้ามาแล้วนะครับ เจอประตูปิดนะครับ เจอประตูปิด จะมีวิธียังไงนะครับ ตรงเนี้ยคุณต้องไปเข้าอีกทางหนึ่งนะครับ ไปเข้าอีกทางหนึ่ง ให้เข้าด้านหน้านะครับ โดยการย่องย่องไปครับนะครับ ปิดวงจรปิดซะแล้วก็หลบๆเอานะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะมีสองทางนะครับ ก็คือคุณจะกระโดดขึ้นไปผ่านคอนเทนเนอร์ก็ได้ แต่ตรงนี้จะโดดยากหน่อยนะครับ กับคุณเปิดประตูเข้าไปครับ แต่ตรงนี้ต้องมีค่าร่างกายที่เยอะพอสมควรนะนะครับ ของผมมีสิบเอ็ดก็เปิดได้นะครับ โอเค จากนั้นนะครับ เราก็เลาะไปตามจุดที่เรา mark เลยนะครับ เราเลาะไป ทีนี้ก่อนที่จะไปตรงนั้นได้เราต้องขึ้นที่สูงก่อนนะครับ ถ้าเราไม่ขึ้นที่สูงอะมันจะกระโดดข้ามไม่ได้นะฮะ ก็ทำการเดินไปตามเส้นทางที่เรา mark ไว้นั่นแหละนะครับ แล้วก็หาตำแหน่งที่สูงที่สุดของตรงนี้ก็คือเจ้าหลังคานะครับ หลังคาของโกดัง อ่า นะครับ เพื่อที่เราจะได้กระโดดข้ามไปนะครับ ก็ใครมี double jump ตรงนี้ก็สามารถแอบแล้วก็กระโดดได้เลยนะครับ นี่ครับขึ้นมาเลยนะครับ แต่ใครไม่มีต้องไปขึ้นจากข้างล่างมานะครับ เข้ามา จากทางข้างล่างโกดังนะฮะ พอเรามาถึงตรงนี้นะครับ เตรียมยาเตรียมอะไรไว้ด้วยนะ เพราะเราต้องกระโดดนะครับ กระโดดข้ามไป นะครับ ก็กระโดดสองทีครับ มันจะยากนิดนึงนะครับ มันจะติดรั้วลวดหนามต้องกะจังหวะดีๆครับ แล้วกระโดดสองทีครับ เอาให้ผ่าน อ่า พอผ่านแล้ว มันจะตกแล้วเจ็บนิดนึงนะครับ ก็กดยาไปครับ ทีนี้ก็ เหมือนเดิมครับ วิ่งขึ้นบันไดไปครับ เราก็จะเจอห้องเดิมครับ นี่แหละฮะ แล้วก็กดเปิดเข้าไปนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูถึงการคราฟกันบ้างครับผม สำหรับเจ้าปืนนี้นะครับ เป็นปืนลูกซองนะครับ แต่เป็นปืนลูกซองอัจฉริยะจะ พุ่งไปหาเป้าหมายเองนะครับ โอ้โห อันนี้ดีมากนะครับ โดยที่จะมีส่วนผสมนะครับ ที่เราจะต้องใช้ ก็ผมก็สอนวิธีฟาร์มส่วนผสมมาแล้วนะครับ ก็ไปจัดการกันมานะครับผม ก็ craft ได้เลยครับ อันนี้นะครับ craft อันนี้เป็น อาวุธ Legendary ซึ่ง craft ง่ายนะครับ เพราะว่ามันไม่จำเป็นจะต้องใช้ ปืนม่วงในการ craft นะครับ ทีนี้อย่างที่ผมบอกว่านี้ผมจะมาสอน craft ใช่ไหมครับ เพราะว่าที่ให้เก็บของเก็บปืนเก็บอะไรไว้ครับ เพราะว่า ในการ craft ของนะครับ บางอย่างอ่ะมันต้องใช้ปืนชนิดนั้นๆด้วย นะครับ ในการที่คุณจะ craft อย่างอันนี้ครับ sniper โอไฟ อันนี้นะครับ ถ้าผมจะ craft เป็นปืน Legendary นะครับ หรือปืนทอง นะครับมันบังคับว่าผมอาจจะต้องมีปืนม่วงก่อน เห็นทางขวาข้างล่างตรงข้างบนอ่า material ที่จะใช้ craft ไหมครับ อันนั้นแหละครับจะต้องใช้โอไฟม่วงนะครับ โอเคครับ ก็จะได้เป็นปืน snipe ตัวนี้ ขึ้นมานะครับ แล้วก็อันนี้เหมือนกันนะครับ สมมุติว่าปืนลูกโม่ Crash ปืนนี้นะครับ หรือว่าปืน Apparition นะครับ ก็จะต้องใช้ของม่วงในการ craft เหมือนกันนะครับ นี่ครับ ผมจะต้องใช้ ปืนม่วงนะครับ เพื่อ craft ปืนทอง นะครับ ต้องมีม่วงก่อน นะครับ อันนี้ก็เหมือนกัน Crash ก็เหมือนกันครับ นี่ครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกว่าอย่าอย่าเพิ่งไปทิ้งของนะครับ หรืออย่าย่อยอย่างเดียวนะครับ ต้องดูในใบนะครับ เวลาเราได้ใบ craft มาต้องดูในใบด้วยนะครับ ว่าใบของทองมันใช้อะไรบ้างนะ อย่าเพลินนะครับเอาละคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูเจ้าเป่าจิ้งจงกันนะครับ ว่ามันเป็นยังไงครับ
Let's have us some fun!
ที่เอามา test นี่ก็คือเดิมๆเลยนะครับ ก็คือ craft เสร็จเอามา test เลยนะครับ ยังไม่ได้ mod ยังไม่ได้อะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ใครอยาก mod ก็ลองดูนะครับ แต่ว่าปืนมัน โอ พี พอสมควรนะครับ ค่อนข้าง โอ พี เลยนะครับ แล้วก็สำหรับหลายๆคนนะครับ ที่สงสัยว่า เอ๊ะ เราไปเอาพิกัดของทองมาแล้วอะตั้งแต่เลเวลน้อยๆอะของมันเลเวลน้อยใช่ไหมครับ มันอัปเกรดได้นะฮะ มันอัปเกรดได้ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตกใจครับ เพราะฉะนั้นสักห้าเวลสิบเวลค่อยอัพทีก็ได้เพราะของทองมันค่อนข้าง โอ พี อยู่แล้วนะครับ พวก option ต่างๆ นะฮะ ก็วิธีฟาร์มของก็เคยสอนไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวคราวนี้ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ของที่เราจะมาบอกกันในวันนี้ก็เป็นเรื่องของชุดนะครับ โอเค ไปพิกัดที่ผม mark ไว้ตรงนี้นะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยจริงๆอ่ะเราต้องไปเอาใต้ใต้ทางด่วนนะครับ แต่มัน mark ไม่ได้นะ ถ้าไป mark มันจะติดทางด่วน เราก็ไป mark ใกล้ๆเอาครับ ก็คือบริเวณแถวนี้นะฮะ แถวนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปเอานะครับ โอเค นี่ครับ มันจะอยู่แถวๆนี้ครับ ก็ขับรถตรงเข้าไปครับ ตรงเข้าไปสุดๆเลยครับ แล้วก็เดี๋ยวไปเลี้ยวขวาใต้ทางด่วนนะครับนี่แหละครับ เราจะเจอนะครับ กล่องนะครับ เราก็เดี๋ยวไปสำรวจดูนะครับ โอเคครับ จะได้เป็นแว่นตานะครับ แล้วก็ได้เสื้อด้วยนะครับ แต่ว่าแว่นตาได้แน่ๆครับ ส่วนเสื้อเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าถ้าคุณผู้ชมมาเอาแล้วจะได้เหมือนผมไหมนะครับ ต่อไปครับ อีกอันนึงเลยครับ อยู่ไม่ไกลกันนะครับ อยู่แถวๆนั้นเลยนะครับ ผม อยู่ไม่ไกลกันนะฮะ จะเป็นคราวนี้จะเป็นเสื้อนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูพิกัดกันนะครับ จากจุดเมื่อกี้ครับ นี่ครับ ขับรถมาแยกเดียวครับนะครับ ขับรถมาแยกเดียวเองนะฮะ ก็อยู่แถวๆนี้นะครับ สังเกตที่จุดวาร์ปนะครับ นี่แหละครับ วาร์ปมาได้ โอเคนะครับ เราก็จะได้เป็นเสื้อนะครับ อันนี้ไม่ใช่ โอเค อ่า อันนี้ครับ เป็นเสื้อนะครับ แล้วก็มีตรงนี้อีกนะครับ ก็ได้เสื้อเหมือนกันนะครับ และต้องขอบคุณนะครับ คุณผู้ชมนะครับที่มาเม้นบอกว่าเป็น trick นะครับว่าก่อนที่เราจะเก็บของให้เรา save ก่อนนะครับ ถ้าเก็บมาแล้วอ่ะ option ไม่พอใจหรือยังไงให้โหลดแล้ว save แล้วไปเอาของใหม่นะครับ มันก็จะได้เหมือนกันครับ โอเคเป็นต้องขอบคุณมากๆที่มาแบ่งปันกันนะครับ ผมก็ขอบคุณนะครับ มากๆเลย แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ติดตามนะครับ ช่วยกันกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ ยังไงก็สำหรับผู้ชมท่านใหม่นะครับ ยังไงก็ฝากช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ กดไลค์กด subscribe แล้วก็กดติดตามจะได้เป็นกำลังใจ แล้วก็ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะมาด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อน สวัสดีครับ